เปิดลับพาสปอร์ตทักษิณค่ะบุคคลต้องห้ามย้อนลึกรัฐมนตรีติดคุกเคยช่วยเดินเรื่องให้ค่ะจับตาใครรายต่อไปค่ะ กระทรวงการต่างประเทศค่ะได้เคยพิจารณาแล้วเห็นว่าเข้าข่ายที่จะยกเลิกหนังสือเดินทางตามระเบียบกระทรวงการต่างประเทศว่าด้วยการออกหนังสือเดินทางพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะคะข้อ ยี่สิบเอ็ด วงเล็บสี่ค่ะแล้วก็ข้อ ยี่สิบสาม วงเล็บสองค่ะจึงได้ประกาศยกเลิกหนังสือเดินทางเลขที่ ยู เก้าห้าเจ็ดสี่สี่หนึ่ง และเลขที่ แซด ห้าสามศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ซึ่งในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาให้จำคุกนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลค่ะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นเวลา สอง ปีโดยไม่รอลงอาญานะคะในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการออกพาสปอร์ตให้นักโทษชายทักษิณในช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะศาลอาญานัดตรวจพยานหลักฐานในคดีที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญายื่นฟ้องนายทักษิณชินวัตรนะคะในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กรณีให้สัมภาษณ์กับเดอะโชซอนมีเดียของเกาหลีใต้ค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีเนื้อหาพาดพิงสถาบันนะซึ่งนายทักษิณเนี่ยได้รับการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยตีราคาประกัน ห้าแสน บาทค่ะกำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลและวันนี้ค่ะนายทักษิณในฐานะจำเลยค่ะจะต้องเดินทางมาศาลด้วยตัวเองค่ะเพื่อตรวจหลักฐานคู่ความค่ะสืบเนื่องจากศาลค่ะได้ให้ประกันตัวนายทักษิณชินวัตรตีราคาประกัน ห้าแสน บาทพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศและดำเนินการยึดหนังสือเดินทางด้วยนั้นค่ะตอนนั้นเนี่ยนายวินยัตชาติมนตรีนะซึ่งเป็นทนายความของนายทักษิณได้ให้สัมภาษณ์ว่าในวันนี้ก็คือวันที่ สิบแปด มิถุนายนนั่นเองที่ผ่านมาเนี่ยที่อัยการมีคำสั่งฟ้องนะคะบอกว่าในวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณศาลที่ได้พิจารณาคดีในส่วนเงื่อนไขประกันนะคะศาลยึดหนังสือเดินทางของนายทักษิณไว้หากต้องการออกนอกประเทศต้องขอเป็นครั้งคราวนะซึ่งเป็นเงื่อนไขเดียวกับใครหลายคนนะคะแต่ขณะนี้นายทักษิณไม่ได้ใช้หนังสือเดินทางของไทยมานานแล้วค่ะหลังจากนี้จะไปทำหนังสือเดินทางใหม่เพื่อส่งมอบให้กับศาลนั่นเองค่ะซึ่งตอนนั้นนะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าสำหรับหนังสือเดินทางก็คือพาสปอร์ตของนายทักษิณนะคะทั้งพาสปอร์ตแดงสมัยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและพาสปอร์ตบุคคลธรรมดาค่ะถูกยกเลิกครั้งแรกในสมัยรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ค่ะต่อมาในสมัยรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชค่ะในครั้งนั้นนายนพดลปัทมะค่ะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้พิจารณาให้คืนหนังสือเดินทางบุคคลธรรมดาให้กับนายทักษิณนะคะพอเปลี่ยนรัฐบาลภายใต้การนำของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะก็มีการยกเลิกหนังสือเดินทางของพันตำรวจโททักษิณอีกครั้งค่ะต่อมามาถึงยุครัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะก็มีการพิจารณาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนนะคะโดยนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลค่ะซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็เดินเรื่องให้เสร็จสรรพเลยทีเดียวนะคะมาถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะเมื่อครั้งนายดอนปรมัตถ์วินัยค่ะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้มีการประกาศยกเลิกหนังสือเดินทางของนายทักษิณอีกครั้งค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะในคอลัมน์ผักกาดหอมนะที่เคยเผยแพร่ไว้ในเว็บไซต์ไทยโพสต์ค่ะเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะในหัวข้อทักษิณบุคคลต้องห้ามค่ะเนื้อหาบางส่วนที่ระบุถึงหนังสือเดินทางของนายทักษิณนะมีที่น่าสนใจนะระบุบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะกองข่าวสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศเผยแพร่เอกสารข่าวเรื่องการยกเลิกหนังสือเดินทางของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะที่อยู่ระหว่างหลบหนีคดีอยู่ที่ต่างประเทศนะคะโดยระบุว่าด้วยฝ่ายความมั่นคงได้เสนอให้กระทรวงการต่างประเทศพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องภายในอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้พิจารณาเห็นว่าถ้อยคำให้สัมภาษณ์ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมีเนื้อหาบางส่วนที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงปลอดภัยหรือชื่อเสียงและเกียรติภูมิของประเทศไทยค่ะประกอบกับกรณีดังกล่าวค่ะอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพื่อดำเนินคดีอาญาในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง สามสองหก และ สามสองแปด นะคะแล้วก็พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สาม และวงเล็บ ห้า ค่ะกระทรวงการต่างประเทศค่ะได้พิจารณาแล้วเห็นว่าเข้าข่ายที่จะยกเลิกหนังสือเดินทางตามระเบียบของกระทรวงการต่างประเทศว่าด้วยการออกหนังสือเดินทางพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะวงเล็บ สี่ และข้อ ยี่สิบสาม วงเล็บ สอง จึงได้ประกาศยกเลิกหนังสือเดินทางเลขที่ ยู เก้าห้าเจ็ดสี่สี่หนึ่ง และเลขที่ แซด ห้าสามศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะแล้วจะเอาพาสปอร์ตที่ไหนมาวางนะนักโทษชายทักษิณสามารถทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ไปให้ศาลได้หรือไม่นะย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะมีคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดยืนตามคำพิพากษาศาลปกครองกลางค่ะยกฟ้องอธิบดีกรมการกงสุลและพวกคดีถอนพาสปอร์ตนักโทษชายทักษิณค่ะคำพิพากษาศาลปกครองระบุไว้ดังนี้ครับเขาบอกว่าศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าคำสั่งยกเลิกหนังสือเดินทางของกรมการกงสุลชอบด้วยกฎหมายเพราะการให้สัมภาษณ์ของนายทักษิณกับสื่อมวลชนของประเทศเกาหลีซึ่งมีเนื้อหาพาดพิงองคมนตรีถ้อยคำดังกล่าวจึงเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะอันเป็นการกระทบต่อชื่อเสียงและเกียรติภูมิของประเทศตามระเบียบกระทรวงการต่างประเทศว่าด้วยการออกหนังสือเดินทางนะคะส่วนกรณีที่นายทักษิณค่ะอุทธรณ์ว่าเป็นการเลือกปฏิบัติและไม่เป็นธรรมนั้นค่ะศาลเห็นว่าการที่จะอ้างว่าเป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่เป็นธรรมนั้นค่ะหากนายทักษิณเป็นผู้กระทำความผิดเองก็ไม่สามารถอ้างว่าหน่วยงานผู้ใช้อำนาจเลือกปฏิบัติได้ดังนั้นจึงถือว่าคำสั่งยกเลิกหนังสือเดินทางนั้นชอบด้วยกฎหมายศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำพิพากษายืนตามศาลปกครองกลางที่มีคำพิพากษายกฟ้องนั่นเองค่ะเท่านั้นไม่พอค่ะเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะพิพากษาให้จำคุกนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลค่ะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นเวลาสองปีโดยไม่รอลงอาญานะคะในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการออกพาสปอร์ตให้นักโทษชายทักษิณในช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ค่ะเมื่อการเพิกถอนพาสปอร์ตนักโทษชายทักษิณครั้งล่าสุดเกี่ยวข้องกับคดีม หนึ่งหนึ่งสอง นี้โดยตรงค่ะการคืนพาสปอร์ตให้อีกครั้งสามารถทำได้เลยหรือไม่นะคะบุคคลต้องห้ามที่ห้ามยื่นคำขอมีหนังสือเดินทางนะมีด้วยกันสามประเภทค่ะก็คือหนึ่งผู้ที่กำลังรับโทษในคดีอาญาหรืออยู่ระหว่างการปล่อยตัวชั่วคราวหรือเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาที่ได้มีการออกหมายจับไว้แล้วซึ่งศาลหรือพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจเห็นว่าไม่ควรจะออกหนังสือเดินทางให้นะคะสองก็คือผู้ที่ศาลหรือเจ้าพนักงานค่ะซึ่งมีอำนาจตามกฎหมายอื่นค่ะสั่งห้ามไม่ให้เดินทางออกนอกราชอาณาจักรนะคะ และก็สามค่ะผู้กระทำผิดกฎหมายหรือระเบียบปฏิบัติทางราชการค่ะซึ่งขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือปิดบังความจริงอันเป็นสาระสำคัญหรือแสดงเอกสารหลักฐานอันเป็นเท็จโดยการขอหนังสือเดินทางหรือไม่อยู่ในฐานะที่เดินทางไปต่างประเทศได้นะคะหรือหากเดินทางออกนอกราชอาณาจักรค่ะจะเป็นภัยต่อสวัสดิภาพของผู้เดินทางเองหรือกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงปลอดภัยหรือชื่อเสียงและเกียรติภูมิของประเทศไทยนะแล้วจะมีใครกล้าออกพาสปอร์ตให้นักโทษชายที่อยู่ระหว่างการพักโทษบ้างที่จริงไม่มีก็ไม่เป็นไรครับก็ไปบอกศาลว่าท่านไม่มีจริงนะเป็นบุคคลต้องห้ามเพราะอย่างไรเสียโอกาสที่นักโทษชายทักษิณจะเดินทางไปต่างประเทศอย่างถูกกฎหมายโดยใช้พาสปอร์ตไทยนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะแต่ถ้าไปโดยเส้นทางธรรมชาติก็ได้เวลาควักพาสปอร์ตเวเนซุเอลามอนเตเนโกรนะอันนี้ก็เป็นบทความนะเป็นช่วงหนึ่งบางช่วงนะคะเป็นบทความของผักกาดหอมเองที่มีการพูดถึงหนังสือเดินทางของคุณทักษิณนะและวันนี้เนี่ยผลการตรวจพยานหลักฐานอะไรจะเป็นยังไงเรื่องของคดีหนึ่ง สองคุณทักษิณจะเป็นยังไงเนี่ยต้องติดตามกันต่อไปนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ